สวัสดีจ้า Hi the guy Hi everybody วันนี้สาวผู้ไทยจะพาทำกับข้าวจ้า วันนี้จะคั่วกระดูกหมูใส่ผักหลายอย่าง อันนี้ก็อันนี้คือหม้อค่ะ หม้อจะคั่วคั่วกระดูกหมูก่อนนะคะ มาดูว่าคั่วแบบไหน สาวผู้ไทยทำอย่างไร ในแบบครัวสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน เปิดไฟก่อนนะคะ เปิดไฟเลย เปิดไฟนิดหน่อย โอเค แล้วก็ นี่จ้ะ ก็จะมีกระดูกหมูที่หั่นไว้แล้ว แล้วก็หมูค่ะ หมูสดเทลงไปเลย นี่จ้ะ คั่ว เทลงไปเลย นี่ ก็จะมีเนื้อหมูแล้วก็กระดูกหมูค่ะ เทลงไปเลย นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือ โอ้ นี่ พริกกับกระเทียมค่ะ คั่วใส่ลงไป ใส่ลงไป ไม่เผ็ดจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาคนแก่กินไม่ได้ จะทำไม้เผ็ด นี่จ้ะ คั่ว ก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย จะทำไม่เผ็ดค่ะ ใส่เกลือค่ะ เราต้องใส่เกลือ ใส่เกลือลงนิดหน่อย อันนี้ช้อนชา เกลือค่ะ ปึ๊บลงไป หนึ่งช้อนชาก่อนค่ะ เพราะหมูเยอะ หนึ่งช้อนชาก่อน เพราะหมูเยอะนะคะ แล้วก็ ใส่รสดีลงไป ปึ๊บ ใส่ลงไป อือฮึ ใส่ทุกอย่างลงไป แล้วก็คุณนัวค่ะ เวลาเราคั่วก็ใส่คุณนัวหนึ่งช้อนชา ทุกอย่างหนึ่งช้อนชาก่อนค่ะ แล้วค่อยชิมทีหลัง โอเค แค่นี้ แบบนี้แค่นี้นะคะ แล้วก็คั่วเลย คั่วกระดูกหมู แบบนี้ คั่วกระดูกหมูค่ะ แบบนี้ นี่ คั่วกระดูกหมูให้ให้กระดูกหมูเขาเข้าเนื้อหมูเข้าหดตัว เข้าพริกเข้าเกลือนิดหน่อยนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ ดูดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวสาวไทย สาวผู้ไทยไปเอาตะไคร้ก่อนนะคะ ดูหม้อไว้ให้เด้อจะไปเอาตะไคร้ Forgot ตะไคร้ Forgot ตะไคร้แป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วไปเอาตะไคร้ <laughs> มาแล้วลืมตะไคร้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ลืมตะไคร้ ได้แล้ว เอาตะไคร้ใส่ก่อน <laughs> โอ้ ลืมตะไคร้เฉย นิดหน่อยค่ะครัวสาวไทย ปลาเลืองปลาล้างปลาล้างปลาเลืองนิดนึง แบบนี้แหละค่ะครัวสาวไทยจะเป็นแบบนี้แหละค่ะปลือปลือปลางปลาง นี่ค่ะ ใส่ลงไปตะไคร้ <laughs> ตะไคร้บ้านเราเองค่ะ ใส่ลงไปแลนไปเอาแป๊บนึงก็ได้จ้า สองนาทีผ่านไปก็ได้ตะไคร้มาใส่ <laughs> สาวผู้ไทยก็จังสีละจ้ะ ครัวสาวผู้ไทยก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะกระดูกกระเดกกระดูกกระตากแบบนี้ละจ้ะ คั่วกระดูกหมูค่ะ แค่นี้ก็หอมแล้วค่ะ สำนีก็หอมหวนแล้ว แล้วเราค่อยปรุงทีหลังง่ายๆ โอเค เราปรุงทีหลังก็ได้ นี่จ้ะ ขณะ ดู ขณะรอหมูสุกนะคะเราก็มาหั่นผักต่อไป มามาหั่นผัก บ้านๆกับบ้านๆก็เป็นแบบนี้แหละค่ะครัวบ้านๆหั่นผักค่ะ เราก็มาหั่นผักเตรียมไว้จ้าแบบนี้ หั่นผักค่ะอันนี้ก็จะมี ผักที่เหลือ ผักกาดห่อค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่หลายๆผักมันจังแซ่บมันจังนัว อืม นี่จ้ะ หั่นแล้วก็ใส่ทีเดียวโอ้ สิละจ้ะ แม่ครัวหัวป้า โอ้นี่จ้ะแม่ครัวหัวป้าก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะแม่ครัวหัวป้า โอ้เฮียปลาโลโปเปกเฮียก็ทิ้งค่ะ แม่ครัวหัวป้าอันนี้ก็กระหล่ำก็เอาครึ่งหนึ่งก็พอก็ผักเยอะ อันนี้ก็เก็บไว้ เก็บไว้ทำสลัดต่อไป เก็บไว้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้ นี่จ้ะ กระหล่ำหัวเล็กๆน่าทาน ใส่เลย เดี๋ยวใส่มันก็ยุบเอง เดี๋ยวใส่ก็ยุบเองค่ะ นี่ผักชีค่ะใส่หลายๆผักชีก็แซ่บตัดทิ้งเลยนี่รากเขา ไม่เอาค่ะราก ตัดครึ่งหนึ่งจบ ผักอ่ะเดี๋ยวเขายุบก็เหลือนิดนึง นี่ก็ตัดเลยค่ะ เหลือครึ่งหนึ่ง ตัดครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ยุบ ได้ใส่ผักหลายๆมันยังแซ่บ ต้นหอมค่ะสาวผู้ไทยจะใส่หมดเลยจะไม่เก็บ ใส่ผักหลายๆมันจะนัว หั่นนี่ หั่น แบบนี้เลยค่ะครัวสาวผู้ไทยจะเตรียมทุกอย่าง เตรียมผักทุกอย่าง นี่ อันนี้ ผักอีตู่ก็ได้แล้วจ้าใบโหระพาค่ะนี่ ใบโหระพาเราก็เด็ดเอา จ้ะเด็ดเอา ใส่อ่อมต้องใส่โหระพาเนาะ ผักหลายหลายผักงามงามผักสวยจ้าสะออนผักจ้าใส่มันหลายๆหลุดผักนะ อย่าไปนั่นมันใส่ผักหลายๆ ผักเยอะแล้วใส่เยอะ ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวมันเหี่ยวทิ้ง <laughs> ใส่เลยจ้าผักเนี่ย หมูเยอะอยู่จ้า ทำแล้วก็เอาไปให้ น้าเอาไปให้ยายเอาไปให้ใครกินพี่ป้าน้าอากินจ้ะ ญาติญาติกินมาเด้อไปสิมากินน้ำสาวผู้ไทย สาวผู้ไทยทำ นี่จ้านี่ได้แบบนี้ผักเยอะแยะเลยจ้าเต็มกระตุก <laughs> นี่ ผักเราได้แล้ว เราเตรียมได้แล้วเราเตรียมใส่ทีหลัง เดี๋ยวให้กระดูกหมูเขาสุกแล้วก็เอาใส่ทีหลังนะคะ ไป เราข้ามไปดู กระดูกหมูกัน ไปถึงไหนแล้วเห็นไหมผักหลายพูดผัก นี่จ้าจ้า สาวผู้ไทยจะเรียวๆนะคะ สาวผู้ไทยจะเป็นคนที่ถ่ายคลิปเรียวๆเลยจ้ะ จะเป็นคนถ่ายคลิปเรียวๆ จะไม่ค่อยนั่นนี่ค่ะวิถีชีวิต สะใภ้สวีเดนเป็นอย่างนี้ละค่ะสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนตอนนี้ สอดพุ่นสอดพี่ตอนนี้อยู่บ้านกุดกอกซิตี้ค่ะ บ้านกุดกอกกาฬสินธุ์ค่ะตอนนี้ อร่อยไหมเนี่ยโอเคได้แล้ว อันนี้ก็ได้แล้วจ้ะแบบนี้นะสาวผู้ไทยจะใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไป น้ำก็น้ำก้นครกนี่ค่ะน้ำล้างครกนี่ค่ะเทลงไปจวกนี่ น้ำล้างครก น้ำล้างครกนั่นเอง เทจวกลงไป น้ำล้างครกนั่นเองสาวผู้ไทยคิดว่าน้ำมันน้อย ใส่น้ำเข้าไปอีก นี่จ้ะ น้ำน้อยค่ะใส่น้ำลงไปอีกเผื่อใส่ผัก ใส่น้ำเยอะๆอ่อมใส่น้ำเยอะๆ ใส่น้ำหลายๆเปิดไฟร้อนๆเลย เอา เปิดไฟขึ้นได้จ้ะทีนี้ ใส่น้ำเยอะหน่อย เราแบ่งหลายบ้าน น้ำกระจุกกระจิก นี่จ้ะอ่ะโอเค แบบนี้แหละแล้วก็ชิม ฝาหม้ออยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ฝาหม้ออยู่ไหน ฝาหม้ออยู่ไหน แล้วก็เอาฝาหม้อปิดดูกัน ฝาหม้อก็ไม่รู้ไปไหนแล้วฝาหม้อไม่เห็นแล้วฝาหม้อใหญ่หายอยู่นู่น ฝาหม้ออยู่ไหนขานสาวผู้ไทยที ฝาหม้อใช่ฝาเขาใช่ฝาก็ฝาหม้อก็จะเป็น มังงงมังเงงอย่างเสียละจ้า <laughs> เพราะว่าฝาหม้อเก่าแล้ว แล้วนี่ก็รอต่อไป รอว่าเขาสุกแล้วจะเป็นยังไง เปิดไฟร้อนๆเลยจ้า อู้หอมนะสาวไทยคิดว่าอร่อยน่ารุยเลย อืมอืมอืม แซ่บๆค่ะแซ่บๆแซ่บไปถึงสวง แซ่บไปถึงใจ นี่ประมาณนี้นะคะ ครัวมินิมอลก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะครัวสาวผู้ไทยครัวมินิมอลค่ะ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวสาวผู้ไทยเก็บพวกนี้ก่อนนะคะ ดูหม้อไปพลางๆก่อนนะคะ เก็บก่อน เดี๋ยวกลับมาจ้าหม้อเดือดพอดี เดี๋ยวกลับมา โอ้ย เฮ้ ล้างครก เฮ้ล้างครกล้างครก ได้หรือยังได้หรือยังเสียงซักผ้าข้างนอกก็ซักผ้าข้างในก็ทำกับข้าว จังแมน busy เนาะจังแมน busy อีหลีจ้ะแต่ละมื้อแต่ละเว็นสาวผู้ไทยน่ะบ่ได้อยู่จักเทื่อ บ่ได้ตูดนั่งพื้นจักเทื่อช่วงนี้จ้ามีแต่ไปชีพจรลงเท้าทำธุระทำธุระทำธุรกรรม ถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจ้ะ ยังไม่เสร็จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจ้า สาวผู้ไทยแลนทะเลทะเล คุณชายก็เฝ้าบ้าน สาวผู้ไทยก็วิ่งข้างนอก คุณชายก็เฝ้าบ้านค่ะคุณชายเขาจะเป็นคนดูแลบ้านค่ะสาวผู้ไทยก็ไป เปินเวินเปินเวินจ้ะ ไปทำธุระค่ะ พูดไปด้วยมือไปด้วย ใครได้อะไรกินแล้วค่ะใครมีอะไรกินแล้ว มีอะไรทะมีอะไรกินกันแล้วอาหารเย็นอาหารค่ำ กินแซ่บกินนัวกินอิ่มแล้วก็กินแซ่บกินนัวกันนอนหลับนอนแซ่บนอนนัวเลยจ้ะวันนี้อากาศก็ไม่ลมมากมายเท่าไหร่ เป็นเอาเอาเป็นเอาเอาร้อนร้อนจ้ะ เป็นเอาเอาค่ะเป็นเอาเอา เป็นเอาเอาค่ะเอ้าเดี๋ยวก็ช้อน เดี๋ยวช้อนเอาฟองเขาทิ้งก่อนนะคะ อืม เขามีฟองขึ้นมานิดนึงเราก็ช้อนทิ้งนิดหน่อย เอาออกนิดนึง ฟองอากาศฟองสิ่งสกปรกเอาออกนิดหน่อย ก็ไม่ถือว่าเยอะมากมายเอาออกนิดนึง ช้อนออก ช้อนฟองอากาศออก พวกหมู สิ่งสกปรกของหมูพวกอะไรเงี้ย ฟองอากาศเอาทิ้งค่ะ ค่อยๆค่อยๆตักทิ้งนะคะ ค่อยๆค่อยๆตักทิ้งแบบนี้ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ สาวผู้ไทยจะไม่ตัดต่อเลย real real time เลยค่ะ นี่จ้ะ ก็จะยาวนิดนึงคลิปนี้โอเคคลิปทำกับข้าวเนาะ มันสั้นไม่เป็นหรอกค่ะทำกับข้าวน่ะ ต้องยาวๆมันถึงจะรู้เรื่องแม่นบอ ทำกับข้าวนี่จ้ะ สาวผู้ไทยพาทำกับข้าว มีเวลาเขาคั่วค่ะเขาคั่ว เฮ็ดมื้อนี้กินมื้ออื่นนะจ๊ะ <laughs> เข้าใจไหมคะทำวันนี้กินพรุ่งนี้นะคะ ทำทำเย็นนี้กินพรุ่งนี้ <laughs> ประมาณนี้อะจ้ะ สาวผู้ไทยก็จะประมาณนี้ทำวันนี้ทำเย็นนี้กินพรุ่งนี้ <laughs> เป็นประมาณนี้ค่ะ จ้าอู้หมูก็ได้ที่แล้วล่ะ นี่จ้ะพอดี อู้ อู้ ซิมเบิ่งกะซิมเบิ่งกะซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งกันเด้อ สิซิมเบิ่งกันเด้อซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งกะซิมเบิ่งกะซิมเบิ่งกันเด้อ สาวผู้ไทยซิมเบิ่งกันนะ อร่อย อร่อยอยู่กับแต่เผ็ดนิดหน่อย เดี๋ยว เอาน้ำปลาใส่นิดหน่อย เอาน้ำปลาใส่ก่อน น้ำปลาใส่นิดนึง คุณนัวใส่ลงไปด้วย คุณนัวก่อนค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเผ็ด ขนาดว่าใส่พริกไม่เยอะนะคะ นี่ใส่ลงไป โอ้โอ้โอ้ ไหนล่ะ ใส่หลาย นัวหลาย จ้ะ โอเค แล้วก็ใส่ นิดหน่อยนิดหน่อย ใส่นิดหน่อย ใส่ลงไป ใส่ใส่ อู้ นิดหน่อยนิดหน่อย โอ เค แล้วก็คนเลยค่ะ คนคนนิดหน่อย ถือว่าอร่อยแล้วค่ะ กระดูกหมูอะ เร็วหมูอะอู้ร้อน เดี๋ยวสาวไทยเช็คก่อนนะไหม นิดหน่อย เดี๋ยวเช็คก่อนนะคะ เช็คก่อน ว่าหมูเปื่อยหรือยังก็เช็คก่อน เช็คก่อน บางทีก็จะเป็นกระดูกหมูที่ กระดูกหมู อายุเยอะแล้ว เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งสาวไทยเช็คก่อน ร้อน เออเออร้อน ประมาณนี้เนาะโอ๊ย เออเออ ประมาณนี้แหละกระดูกหมูต้มนิดนึง นิดหน่อยนิดหน่อย ฝาหม้ออยู่ไหน ปิดฝานิดนึงกับประมาณสิบนาทีโอเค ปิดฝาประมาณสิบนาที หายใจไปก่อนประมาณสิบนาทีจ้ะรอนิดหน่อย ก็สับแรกก็ยืนรอไป อันนี้ก็คือก็จะมี กระดูกหมู ติดเนื้อนิดหน่อย แล้วเอามาคั่วแบบนี้เอามาแกงแบบนี้มันก็จะหอมกระดูกหมู หวานน้ำซุปตามธรรมชาติของหมูนะคะแล้วก็ จะมีหมูชิ้นด้วย ที่เอามาแล้วก็มาหั่นเล็กๆเป็นหมูชิ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยใส่ลงไปด้วยเอ้า หมูกระเด็นด้วยค่ะ มีหมูเอ้า มีหมูกระเด็น เอาประมาณสิบนาที ก็มีเนื้อหมูแล้วก็ใส่ผักเยอะๆแค่นั้นเองก็อร่อยแล้วค่ะสาวผู้ไทยว่าคิดว่า อร่อยแล้ว โอเคก็คั่วกระดูกหมูไปนิดหน่อย สิบนาทีหรือยัง ไอเราก็ใจร้อนก่อนไฟด้วยนะ ไฟร้อนแล้วเราก็ร้อนก่อนไฟด้วยนะคะ สาวผู้ไทยเป็นคนใจร้อนนะทำกับข้าว อ่ะ เห็นปะ ประมาณนี้ค่ะ ได้เลย เอาไปแห้นนะคะแห้น โอเค ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ มันก็คั่วหมูก็ประมาณนี้ จะไม่เยอะก็ใส่ ผักกาดลงไป กะหล่ำผักกาดใส่ลงไป กะหล่ำผักกาดใส่ลงไป ใส่ลงไป นี่จ้ะ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาก็พอเลยจ้ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็ปิดฝา แค่นั้นเองก็กินได้ นี่ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย ง่ายๆจ้ะ อ่อมกระดูกหมูอ่ะไม่ได้เยอะยาก ครัวสาวผู้ไทยเนี่ยทำอะไรง่ายๆ นี่จ้ะ ประมาณนี้ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ นี่ ปิดฝาเลย นี่ ปิดฝา จบ แค่นี้แล้วค่ะ ปิดฝาแค่นี้เอง อ่อมหมู แค่นี้ง่ายๆ ปิดฝาให้น้ำเดือด ผักยุบนิดหน่อยก็ได้กินแล้วค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยทำกับข้าวคั่วกระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะถ่ายรูปสวยๆให้ดูว่าหน้าตาคั่วกระดูกหมูเป็นยังไง แล้วกินกันพรุ่งนี้ค่ะ ทำวันนี้กินพรุ่งนี้นะคะ โอเคค่ะ คั่วกระดูกหมูแบบสาวผู้ไทย ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์รักนะ จุ๊บๆให้ดู